สวัสดีค่ะ ดิฉันรหัสนักศึกษา 63123352 ค่ะ
วันนี้นะคะดิฉันจะมาสอนทำกระทงสองมุมท้องแบนไว้ใส่อาหารค่ะ ไปดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยนะคะ เราจะตัดใบตองนะคะ5 คูณ 9 นิ้วค่ะ แล้วก็เตรียมวัสดุตามในวิดีโอได้เลยค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเราจะพับลงมาประมาณ 3 นิ้วนะคะ และข้างๆประมาณ 1 นิ้วค่ะ ทำตามกันได้เลยนะคะ พอเราพับเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไม้จิ้มฟันหรือว่าไม้กลัดนะคะ แทงเข้าไปตรงๆ แล้วก็ดันขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็ตัดไม้ที่เหลือออกนะคะ ดูกันชัดๆอีกทีค่ะ ดันตรงเข้าไปนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆดันขึ้นมาค่ะ ก็จะได้อย่างในรูปนะคะ เราต้องใจเย็นๆค่ะ เพราะไม่งั้น จะอาจทำให้ใบตองเสียหายได้ค่ะ หลังจากเราทำครบทั้งสองมุมก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ไปดูผลลัพธ์กันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลย ลองทำตามกันดูนะคะ